ตอนนี้ก็เนาะสาวๆเพิ่นก็กําลังกะเคียมตํอีหยังนาะบาดนี้น้องห่มน้องดาวตหยังไตตหยังเฮ็ดหยังน้องห่มน้องดาวตพริกตพริกเฮ็ดหยังอยู่ีน สินมูอ่าสิเฮ็ดหยังสินมูหันเฮ็ดจังได๋มูใหญ่บ่มูน้อยบ่มันน้อยมันก็บ่น้อมันใหญ่มันก็บ่ใหญมันก็ธรรมดาอ่อว่ากะต้นฮับอ่าเนาะนบ่แม่นของนงหนองดาเตซื้อหมูให้กิน แมนเอฟซีซื้อให้บอลลีวอลน้องหุ่มน้องดาวซื้อให้เอฟซีกินเอฟซีซื้อแล้วกินมาเ็ะอันแทงกินก่อนทําเอฟซีเสียใจนะเอฟซีเสียใจอ่หนุ่มมึงเป็นไอว่าวอกพี่น้องไงอ่าเป็นว่าเอฟซีซื้อให้พี่น้องไงอ่าซื้อมูให้กินเนาะอ่าซื้อมูให้น้องหุ่มน้องดาวพนแดงให้กินพี่น้องไง อ่าเพิ่นก็มาแต่สลัดอเมริกาบัดนี้พี่น้องเอ้อ่มื้อนี้ก็มดมือเนาะน้องดาวเนาะน้องห่มเนาะแม่ปลาดูพี่น้องเอ้อ่าไปสิมาล้มาเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กําลังตําอยู่ตําเครื่องปุงอ่ากําลังสิตําเครื่องปุงแล้วก็สิไปปิงพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็ซา สมพวนคือกันนี่พี่น้องไงสาวเบิดอันนี้ใช่ใช่ใช่เลยหลอดสีโซ่เอววันนี้แหวกันนี่อ่าได้๋ามสาวเป็นกำลังกำลังปรึกษากันว่าเฮ็ดจะได้มันแซ่บพี่น้องไงอ่าให้เอฟซีเพิ่นกินพี่น้องเอไงเพิ่นก็เฮ็ดชุดซิมือเพิ่นว่าน้องฮุ้มเพิ่นปลาโทน้องฮุ้มเพิ่นอ่าเป็นแผนกตำน้องดาวเพิ่นแผน,น,น,นกปอก บอกฟักเจียมเขาเปนคนดั <c oughs> นแจ๊บน้องเบื่อเดยเหตุใดเป็นเพื่อนผู้สมเป็นผู้ให้กำลังใจมีผ <c oughs> ู้ให้กำลังใจอีกเนาะโอ้แบบนี้พี่น้องเลยอ่าเบิง่งน้องหุ่มเพิ่นน้องหุ่มน้องดาวเพิ่นพากันเหตุย่างเบิง่ง <c oughs> ดังไฟดังไฟบ่ปลาเบิ่งผูดน้นองดาวเพิ่นก็ยัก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 เพิ่น หนุ่มผมก็ยักๆๆก็ยักอยู่นี่อ่าเบิ่งคนละเตาละเตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเพิ่นสิปิ้งอ่าซินหมูพี่น้องเอ้ยโตบักใหญ่ๆบ่ว่าสิปิ้งสุกบ่นบาดนี้เบิ่งไฟก็ยังบ่ลุกเือเบิ่งของหุ่มบ่ลุกเถือของหุ่มนี่น่ะ เออบาทนี่น้องดาวพคนจัดการแล้วพี่น้องเไยโอ้โทรศัพทตีอ๋อปีงมูพี่น้องเอที่แรกกะว่าสิอ่าปีนทั้งโตเลยเนาะน้องดาวน้องอันบ่กโดยกยานจิบได้กินยานบุสุกเนาะแมนอ่ายานบุสุกง่ายพี่น้องไงก็เลยว่าตัดออกเทลัสินเทลัสิน พี่น้องเอ้ยก็สิมาปิ้งเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้เนาะอาจสิสุกง่ายเนาะน้องดาวเนาะอ่าก็สิได้แก้มง่ายแนอือเออพี่น้องเอ้ยโอพี่น้องเอ้ยสิมาแล้วกมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกม่วนกันพี่น้อง

อันนี้กะโอ้ซินเฮากะสุขเลยเลยนาะน้องหุมง่มเนาะแม่นบ่น้องหุ่มเฮ็ดหยังอยู่ซ <น umba. S 1> <c oughs> ั่นน่ะซอยแม่นบ่โอ้ซอยล่ะเด้พี่น้อง,องเอ้ยโอ้ถเขาเลยาา้จังได๋แซ่บบ่แซ่บเนาะจริงเบิ่งดิพี่น้องเอ้ยสุขเป็นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นน้องดาเพิ่นกสุเด้พี่น้อง นี่สาวเบือดเพิ่นกะกำลังปีงอยู่พี่น้องเลยปีงไปกินไปซอยไปพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวไอเฮากะเนาะไอ้เนาะอะมาโอ้เอาฮักแพงฮักแพงเอาแบบนี้เลยได้เนาะบ่มีการแบบแม่นเอาบ่มีการนั่งแบบนั่นเด้มันนั่งเป็นพิธีมันกับบุคักเนาะแมนบ่แมนกินแบบตายแบบยืนเลยเด้ยพี่น้องเลยยืนไปเย็นไปพี่น้องเลยอ่า เลยบาดสุดพอดสายไม่กล้าเออากินแบบเป็นกันเองพี่น้องเอ้ยอ่าได้เฮ็ดไปกินไปเฮ็ดไปกินไปพี่น้องเอ้ยบ่มีท่นั่งเด้พี่น้องเอ้ยผู้สิปิ้งก็ปิ้งแต่ว่าปิ้งไปก็กินไปเด้น้องดาวเด้ออ่าเบิ่งของน้องดาวพ่นปึ๊๊ใหญ่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าบ่ซอยน้องดาวเพิ่นบ่ซอยเลยเด้พี่น้องเอ้ยอ โอ้สีโมปีงพี่น้องเลยเบปลายพี่น้องเลยเดบนพ่นจะกำลังตัดอมูได้พี่น้องเลยอี๋หนเพื่นเมาแต่ตัดบรีกิ้งสมเต้หนเพื่อนพี่น้องเลยเอ้าเอนน้ำมันเลย้หนนอยากตุยเด้้งจังปไประมานั้นปอลป้อนปอนป้อนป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 อน หมาวันนี้นะให้น้องดาวเพื่อนพี่น้องเลยแด่นองดาวเพื่อนปีงหนึ่งไปกินจัก <laughs> จักรตอนพี่น้องเลยนี่ก็เป็นงานพบปะสังสรรค์ความสมัาธิพี่น้องเลยทักเพ่งกันน้องดาวเคือจะเอาตัวใดนวะเอาห้างบ่นองดาวเพื่อนเอาห้างนวันนี้พี่น้องเลยานองดาวเพื่อนพี่น้องเติมไหมเพิ่ม เอาปดปัดปอู้ห no ู้สุดยอดพี่น้องเลยเด็เขาเหนียวกินแบบนี้เลยพี่น้องอออยังกพี่เชพี่น้องนะแกพี่เชิดที่มาคาดอะไรก็คือไอซิ่งห่อพี่น้องเอดๆนิงทำจะทำอืมาพิดเด็กออมาุวยจะด้อตัวนี้อ่ะ น hmm. oh, ี oh, yeah. mm ่แหละผมขออนุญาตโอเออนุญาตได้บ huh. um ่ซ huh uh ิเออโอเคอนุญาตให้อายโอ้บ้ใจไอ้ิงเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือว่าไอ้ิงเพิ่นก e r c t Very d โอ้ v y o พี่น้องเอ้ยเออไอ้ซิงเพิ่นก็ทะลเวลาพี่น้องเอ้ยได้มาเยมมายามเนาะเออมาหาบ่าวเนเอ่อมาทุกคนอยู่บ้าน ซื้อมูตัวบักใหญ่พี่น้องเลยอ่าไม่นี้กัจัดเต็มที่พี่น้องเลยปีง,ทาง,ปงทางอ,ทางอ,อกทางแกงทางออมอยังหลายอย่าง,างพี่น้องที่นี่กับิกินแบบจะมีแล้วเนาะไอ้เนาะแบบกินยื่นมาเลยสไตล์เพื่อนว่าอ่าทางอเมริกาเนาะทางเุโรปเพื่อนว่าพ,งงพี่น้องไอ้เพื่อนกินแบบสไตล์แบบนี้เนาะมีโต้มีตังเลยอ่าแบบแแบบเป็นกันเองกันเองเนาะอันนี้กัเลยว่าไอเ้เพื่อนมากับทิ่กองฟรีนี่ทางนั้นเนาะอาจีพเป็นแบบนี้เรับกันเลยว่าเอ้า แต่ผสมประสานกันพี่น้องไงเนาะเป็นหอบเปิ้ลบริพิตรได้เนาะมันเป็นกันเองคือว่าเอรลบเนี่ยเปิ้ลจะลักษณะเบียร์บอรที่เพิ่ลก็ยกเป็นแก้วเลยเนาะยกเป็นแก้วเลยแต่นี่เขาก็ยังมียอกเนาะมีแก้วกขบเปเป็นอย่างแต่ว่าบุอลบเพิ่นเขายกเป็นแก้วเป็นแก้วไคแก้วหมันได้พี่น้องเลยมันนี่กับเต็มที่พี่น้องโอ้ขอบใจไอ้เพิ่นหลายๆเด้อไอ้เด้อโอ้ขอบใจไอ้เพิ่นได้พี่น้องถ้าเราเรามีอายเพิ่นเชื่อให้กินกับบางเวลาเวก็ ดาล้วก็หลายคนเนาะฝาที่บ oh, okay ่ได้กินดอกเนาะบ่ได้กินหมูตักใหญ่ดอกพี่น้องนี่มีควาเป็นารนาเนาะได้กินอ่านําอ่าไอ้สิ่งเพิ่นพี่น้องยเลย้อจําีเนาะเี่ยวนีคัอกโอ้พี่น้องนี่ดเบิ่งดส้มพี่น้องนดิเบิ่งโอ้ดินวอือ

Tại ta mong cái bên nó mong nó mong nó em nó mong nó Em nó mong nó nó mong nó mong nó mong nó nó นกกาขมูแล้วก็คือว่าขงกับขงแก้มเฮาเนาะไอ้เนาะขงกับขงแก้มมูเฮากับบวบใหญ่ลายใหญ่หางพี่น้องเองมีน้ำเลืองเล็กน้อยพี่น้องเไงพอว่าแก้ขาวเนาะบุกไรบุกินนี่กัเป็นไปบุกไรพี่น้องเไงเนาะแอบบอกอะไรจริงอค้ักแพงพี่น้องอ่าตัวติดยอดเนาะ